ซีซั่นนี้ความจริงมันเริ่มชัด
<laughs> มันยังอ่ะเป็นยังไงเป็นยังไง
ใช่เหมือนตอนแรก เหมือนตอนแรกแบบ feel ใส่แว่นอยู่แบบเฮ้ยยังเห็นไม่ชัด
โอ้โหอันนี้ก็ดีอันนั้นก็สวยเออเออ
แต่ยังเห็นถ้วยอยู่แต่เห็นถ้วยอยู่เออแต่ยังมันมันไม่ชัดว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ทีนี้พอขยับแว่นเข้ามาปุ๊บมันชัดแล้ว
เออ
แล้วเป๊ป แล้วเป๊ปแบบฟื้นคืนชีพพอดีแล้วก็อาร์เซนอลที่แบบ
อาร์เซนอลอีก
ถึงเวลาที่เขาออกดอกแล้ว
เออเออ
เรากลับสู่ช่วงเปลี่ยนถ่ายพอดีเราเสียตัวหลักๆที่เลยวิธีไม่ทั้งวิธีการเล่นทั้งตัวผู้เล่นที่แบบเราอยู่ในช่วงเปลี่ยนแปลงอะไรเงี้ย
อืม อืม
ใช่แต่แบบดูวิธีการแล้วก็แบบตอนแรกปีที่แล้วแม่งอานี่จั่วไพ่อะไรก็แบบกินรอบวง
เออจั่วอะไรก็เข้านะ
ปีนี้จั่วอะไรก็บอดด้วย จั่วอะไรก็บอดวะอันนี้เป็นอะไรวะจั่วไพ่อะไรมาไม่บอดหมดเลยวะอะไรวะเปลี่ยนอะไรก็ไม่ดีเออไปไปแพ้เขาโอ้ยแบบ
<laughs>
แต่นี่แหละผมเชื่อมันมันชีวิตของเราครับมันมีขึ้นมีลงแบบอะไรอย่างเงี้ย
ยังยังมั่นใจไหมว่าสล็อตยังยังควรได้สิทธิ์ในการคุมทีมต่อไป
คือ คือไม่มั่นใจตั้งแต่แรกครับเอาอย่างนี้ก่อนผมว่าไม่มั่นใจตั้งแต่แรกแต่พอเขาทำอ่ะ
<laughs> โอเค
แต่แต่แต่พอเขาทำได้อ่ะ ในใจอ่ะควรยังให้โอกาสเขา
อ่า อันนี้คือสิทธิ์หมายว่า
ใช่ไม่ใช่แบบใช่เขาควรมีสิทธิ์อยู่ใช่
สิทธิ์ที่โดยชอบธรรมที่ควรเขาควรจะต้องได้รับ
ใช่
โอเค
อะอย่างน้อยๆอย่างแย่แล้วจบฤดูกาลเดี๋ยวค่อยมาดูกันก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
ใช่ เพราะว่าเราอย่าลืมวันที่เขามอบความสุขให้เราด้วยขนาดเจอร์เก้นคล็อปเข้ามาทำไมเรายังรอได้กว่าจะแบบ
เออ
หลายปีกว่าประสบความสำเร็จกว่าจะแบบเราจะได้ชูถ้วยจริงๆจังๆอะไรอย่างเงี้ยเรายังรอได้เลยอันนี้เขามาปีแรกเขาทำได้แล้วอยู่ดีเราจะไล่เขาเลยเหรอมันก็ไม่ได้ใช่
เข้าใจ เออ
ยังไงก็ต้องเอาใจช่วยก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับใช่แล้ว
แต่มันมีมุมไหนที่เรารู้สึกแบบแหมขัดใจเหลือเกินอะมีไหม
เยอะ <laughs> เยอะครับแบบการจัดตัววิธีแล้วช่วงหลังการตอบคำถามอะไรอย่างเงี้ยแบบ
<laughs> เฮ้ยมันเริ่มแบบรุงรังหมดเลยเออ
เฮ้ยมันเริ่มแบบมันเป๋หรือเปล่าวะมันแบบ เฮ้ยพอใส่แว่นอีริก เทนฮากผมว่าเนี่ยการตอบคำถามมันเริ่มแปลกๆไหมอะไรวะไอ้เรื่องลงไปในสนามแล้วเขาตัดสินใจผิดพลาดเรารับได้
อืมอืม
แต่แบบวิธีการตอบคำถามแบบ เหมือนบางทีโทษนักเตะโทษอะไรผมรู้สึกว่าพอเราเคยเจอเจอร์เก้นคล็อปมาอย่างเงี้ย
อืม
แล้วการโยนความผิดให้แบบ นักเตะอะไรเงี้ยผมรู้สึกบรรยากาศในทีมมันจะเป็นยังไงวะผม
ครอปครอปไม่ไม่มีพูดถึงแบบ
ไม่ไม่มีอย่างงี้เขาจะรับผิดเขาจะใช่แต่ลับหลังเขาด่าแน่
ต่อหน้าสื่อนะเออ ลับหลังเนี่ยคือใส่เต็มดอกอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติ
ใช่ผมผมมั่นใจว่ายังไงเขาจะใส่แต่เขาไม่มาใส่เขาไม่ไปใส่เด็กหน้าสื่ออะไรเงี้ยแต่พอนี่มาพูดแล้วแบบเออมันมีคนนึงไม่วิ่งไล่อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม เออไม่ต้องพูดก็ได้
มันเป็นหน้าที่คุณหรือเปล่าอะไรเงี้ยแบบเราก็เอะใจว่ามันเป็นหน้าที่คุณนี่ใช่มันเป็นหน้าที่คุณนี่ที่ต้องไปพูดเรื่องนี้กับทีมไม่ใช่มาพูดออกสื่ออะไรเงี้ยแบบ
ก็ไปเคลียร์หลังบ้านดีเนี่ย อืม
มันติดใจเรื่องเรื่องพวกนี้มากกว่า
ถ้าอาจจะมีแบบจุดไหนก็อาจจะเป็นจุดนี้แหละที่รู้สึกว่า
ใช่จุดจุดการ
อย่าทำแบบนี้เลยเออ
ใช่อย่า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 แบบนี้เลยแบบรับไปก่อนแล้วก็ไปเคลียร์หลังบ้านอะไรเงี้ยใช่
อืม
เพราะว่าคนดูเขาไม่ได้มีหน้าที่มาแก้ปัญหาให้ใช่คนดูเขามีหน้าที่มา
ถูก
support หนุนหลัง
เออ
การตัดสินใจของคุณ
อืม
คุณตัดสินใจแล้วนักเตะไม่วิ่งคุณก็เปลี่ยนคุณไปหาวิธีการจัดการอะไรสิ
นั่นคืองานของคุณเขาจ้างมาเพื่อคุณแก้ปัญหานี่แหละ
ใช่ ใช่ใช่คุณไม่ต้องเอามาพูด
อืม
ให้คนดูฟังอะไรอย่างเงี้ยโอเคอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม